สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saintpeacestation ครับจะอยู่ผมบอเช่นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ได้ลองกันหรือยังอัปเดตใหม่สำหรับสาย Unstable Bomber ที่ ReBuild มาใหม่ สอง ปืนระหว่าง Compound Bow และตัวของ De.50Jaw ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันโดดเด่นมากๆสำหรับเรื่อง damage นะครับ De.Jaw ในวันนี้พี่จะเอา build De.Jaw Infinity มาแจกนะครับ อ่ะ เราไปดูกันเลยว่าพี่ใส่อะไรกันบ้าง แต่อย่างแรกเลยพี่อยากจะให้เข้าใจฟีเจอร์ของปืนก่อนไปเราตัดภาพไปเลยนะครับ De.50Jaw นะครับสามนัด Trigger Unstable Bomber เมื่อ Critical Hit Count บวกหนึ่ง เมื่อปืนทำ damage Critical มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์จะเกิดระเบิดอีกครั้งหนึ่ง สุดท้าย Unstable Bomber สามารถติด Critical ได้ โดย Critical Rate จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ stack กับตัว Character Crit Rate นะครับ ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนไปจากเดิมนะ เพราะแต่ก่อนเดิมเนี่ยเขาจะบวก damage ขึ้นมา แต่ว่าอันนี้เขาเอาตัวบวก damage ออกไป แต่การแต่กลายเป็นว่าเขาบวก add-on ตัวของ trigger เพิ่มเข้ามานะครับก็ทำให้เกิดระเบิด สอง ครั้งขึ้นมาทำให้ปืนเนี่ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะระเบิด สอง ครั้ง เรามาดูปืน support กันนะครับ ปืน support ที่พี่เลือกใช้เป็นตัว เอส เอ็น เจ็ดร้อย เมื่อยิงโดนมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ติด Unstable Bomber และบวกอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้ายิงโดนจุดอ่อน เมื่อฆ่า monster ได้แล้วจะลดระยะลง สิบเปอร์เซ็นต์และบวก damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สามสิบ วินาที stack ได้ ห้า ครั้ง ตัวนี้คือหัวใจหลักของ damage damage สาย Unstable Bomber เลย และสุดท้าย Unstable Bomber การันตี Critical Damage ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Weak Spot Damage จะบวกตัวของ Damage Unstable Bomber หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นปืน support ของสายธาตุระเบิดเลยนะครับ ปืนนี้ เอส เอ็น เจ็ดร้อย ขาดไม่ได้ ตัวนี้เป็นตัวที่ขยาย damage นะครับ หัวใจหลักเขาอยู่ตรงนี้นะ ใครเล่นสายระเบิด เมื่อเราเข้าใจในส่วนของฟีเจอร์ตัวของ De.Jaw และตัวของปืน support แล้วอ่ะมาดูกันบ้างว่าพี่ใส่อะไรนะครับ ในส่วนของปืนหลักพี่ใช้เป็น Calibration Rapid Shot Style Critical Rate คู่ ตัวของปืนรอง เอส เอ็น เจ็ดร้อย พี่ใช้เป็นของ Portable Style Element คู่ และตัวส่วนของ melee พี่ใช้เป็นครูคริเอามา trigger อย่างเดียวนะครับ ในส่วนของเครื่องป้องกันพี่ใช้เป็นเซตของสาม Savior สอง Treacherous และ Key Gear เป็นตัวของ Shaman นะครับ ในส่วนของเสื้อ Key Gear Shaman Vulture Top เนี่ยครับจะเมื่อเรา trigger Unstable Bomber Critical Rate จะเพิ่มอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในส่วนของเซตโบนัสเครื่องป้องกัน พี่ใส่สาม Savior และสอง Treacherous จะทำให้พี่ได้รับ damage อยู่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือได้จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์จากตัวของ Savior และ สิบสองเปอร์เซ็นต์จากตัวของ Treacherous มาดู mod กันว่าพี่ใส่อะไรกันบ้างนะครับ mod อาวุธ พี่ใช้เป็น Bombardier Souvenir นะครับ tag Unstable Bomber เน้นย้ำว่าเราต้องหาให้ได้ สาม อย่างก็คือตัวของ Unstable Bomber Damage Unstable Bomber Crit Damage และ Blast Damage จะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวของมอนที่เราต้องการมาดู Accessory กันนิดนึงที่ข้ามไป พี่จะแต่งเป็นเน้นของ Accuracy มาดูตัว mod ของปืนรองนะครับ พี่ใช้เป็นตัวของ Reckless Bomber Tag Unstable Bomber นะครับ เน้นย้ำว่าปืนรองอยากให้ได้อยู่ สาม อย่างก็คือตัวของตัวของ Unstable Bomber Damage แล้วก็สุดท้ายคือตัวของ Normal Enemy นะครับ เพราะเราต้องเอามายิงกับตัวกิกกี้เพื่อเอา stack buff นะ ในส่วนของ melee พี่จะเป็นของ Melee Amplify นะครับเอามาฟันน้ำแข็งนะ มาดู mod เสื้อผ้า ส่วนหัวพี่เลือกเป็น Fateful Strike Tag Luna เขาจะบอกว่า cannot deal weak spot damage ตัวนี้ต้องบอกว่าเรายังยิงเข้า weak spot อยู่แต่ weak spot damage เปอร์เซ็นต์ที่เรามีจะไม่ทำงาน แต่มันยังขึ้นเลขสีชมพูอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังติด weak spot ให้นะครับ แต่แค่มันไม่ได้บวกโบนัสให้ ก็จะบวก critical rate สิบเปอร์เซ็นต์และตัวของ critical damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้อยากให้โฟกัสให้ได้ตัวของ critical และตัวของ status สุดท้ายเป็นมอนประจำที่เราต้องการจะตีนะครับ มาดูหน้ากากกันหน้ากากพี่ใช้เป็น Pinpoint Strike Tag Unstable Bomber เหมือนกับอาวุธนะครับ ต้องโฟกัสให้ได้ตัวของ Unstable Bomber Damage Unstable Bomber Critical Damage Blast Damage และสุดท้ายก็เป็นมอนที่เราต้องการตีนะครับ ตัว Pinpoint Strike เมื่อเรา Unstable Bomber กับ Damage เป้าเดี่ยวจะทำให้ Final Damage แรงขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้แรงมากๆนะ ในส่วนของเสื้อพี่ใช้เป็น Quick Comeback นะ ตัวนี้ใครอยากเปลี่ยนเป็นตัวของ Ardent Shield ก็ไม่ไม่มีปัญหานะครับ แต่ตัวตัว Quick Comeback พี่มันสวยกว่าพี่ได้ใส่นะ ก็โฟกัสให้ได้เหมือนหมวกนะครับ เพราะว่าเป็น tag Luna เนาะ ในส่วนของกางเกงพี่ใช้เป็น Dead Shot Resonance ทุกครั้งที่เราตีติด Critical Damage โดยที่ไม่ใช้อาวุธ melee จะได้ Critical Damage บวกห้า stack ได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ และ stack มันจะหายเมื่อเรา reload แต่ปืนนี้เราเป็นสาย Infinity เราไม่ reload ไง ถามว่า Resonance มันดียังไง Resonance นะครับ เราสามารถจะหาได้เขาเรียกว่าเราสามารถจะหา mod ที่ได้บวก Critical Damage คู่ และเต็มที่ของมันคือบวก Critical Damage ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ในที่นี้พี่ทำได้แค่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับ เพราะว่าใครทำได้สูงกว่าก็จะดีนะ ถุงมือเช่นกัน ถุงมือพี่ใช้ตัวของ Critical Amplify Tac Resonance ก็คือจะบวกตัวของ Critical Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวของ Critical Rate สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูรองเท้ากัน รองเท้าสุดท้ายก็คือใช้เหมือนเดิมก็คือ Rush Hound นะครับ ใครสายลดเลือดใช้ Rush Hound นะ แต่ต้องหาบวก Magazine Capacity สุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าใครที่ต้องการจะเล่นสาย Infinity อย่างน้อยเราต้องมีตัวของ Magazine Capacity บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าจะทำให้เรามีใน Magazine ถึง ยี่สิบ นัด ถ้าไม่ถึง ยี่สิบ นัด มันจะไม่ มันจะไม่เวียนนะ ในส่วนของ Deviant พี่เลือกเป็น Shattered Maiden อ่า เป็นน้องหัวถุง น้องเนี่ยเมื่อเราเรียกออกมาแล้วน้องเขาจะ spawn ออกมา คราวนี้น้องเขาเนี่ยจะทำการวิ่งไปหาเป้าหมายของเรา และทำการโจมตีโดยการฉายแสง ก็คือมองเป็นเมดูซ่าเนาะ แล้ว แล้วตัวที่โดนเนี่ยที่ไม่ใช่บอสเนี่ยจะเกิดจะแข็งตัว แล้วพอแข็งตัวแล้วเนี่ยจะได้รับ damage ระเบิดแรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นตัวคูณอีกตัวที่สำคัญมากๆนะครับ combo กับ เอส เอ็น เจ็ดร้อย ค่อนข้างดีนะ จะทำให้ damage เราแทบจะคูณสี่เลยจากที่เราทำได้นะครับ ตัวนี้ก็อีกเป็นตัวนี้ก็เป็นอีกอย่างที่เป็นหัวใจหลักของตัวสาย Unstable Bomber นะสำหรับสายธาตุ Deviant อีกอย่างที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือตัวของ iPod ใช้เป็นตัวของ Sticky Ice Crystal ในกรณีที่เราไม่มีมอนให้ลำ เราสามารถลำกับน้ำแข็งได้ โดยการที่เอา เอส เอ็น เจ็ดร้อย ยิงตัวของน้ำแข็งก็จะนับว่าเราฆ่ามอนนะ มาดูของเรื่องอาหารกันนะครับ อย่างแรกเลยเรามาดูน้ำก่อนน้ำอ่ะขาดไม่ได้อยู่แล้ว Whimsical Drink นะเป็นน้ำของประจำสายธาตุแต่ที่สายธาตุต้องกินบวก status damage สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวอาหารที่ใช้เป็น Surprise Spring Roll ก็จะเป็นการ random ระหว่าง Element Damage หกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเลือดต่ำกว่า สี่สิบ จะทำให้เอฟเฟกต์คูณสองนะ แรงมากๆ เราต้องสุ่มนะครับ อาหารทางเลือกนะ มาดูเราอาหารทางเลือกกัน ใครที่ไม่ชอบกระโดด พี่แนะนำเป็นตัวแรกนะครับ เป็นป๊อปคอร์นนะ ก็คือบวก damage ของ Unstable Bomber สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ใครชอบกระโดดยิง ก็มาเลือกของ Layer Galaxy Cake ก็คือจะบวกของ Element Damage Bonus เมื่อเราอยู่กลางอากาศเนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนี่คือภาพ Caddle ที่พี่ใช้งานนะครับ ตอนนี้เราก็รู้กันหมดแล้วนะครับ ว่าพี่ใช้อะไรบ้างใส่อะไรบ้าง คราวนี้เราก็ไปลอง damage กันเลยหนึ่งล้านเนี่ยเมื่อกี้ เห็นไหมมัน infinity เลย มันยิงแทบจะไม่หมดเลยนะครับ ดี พี เอส ก็ยาวๆนะครับ แปดแสนยาวๆเลย นี่นะครับสำหรับ De.50Jaw ดี พี เอส หนึ่งล้านนะ เป็นไงกันบ้างครับ ดี พี เอส ถึงล้านกันเลยทีเดียว ไม่มั่นใจว่าจะโดน nerf เมื่อไหร่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนต้องบอกว่าตอนนี้มีก็รีบไปลองกันนะ แต่พี่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะเห็นแต่ข้อดีกันแล้ว แต่ตัวข้อเสียเขาก็มีนะ เรามาพูดถึงข้อเสียกันดีกว่าว่าตัวของ De.50Jaw จุดห้าศูนย์ เนี่ยเขามีข้อเสียอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ยังเป็นปืนที่พึ่งของเอฟเฟกต์อยู่ ถ้าเราไปเล่นในเซิร์ฟ Endless Dream เนี่ย แล้วมันไม่เกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมาหรือไม่ระเบิด ก็ทำให้ตัวของ Stack Infinity หลุดได้ เราก็ต้อง reload เหมือนเดิม แล้วก็ damage ไม่เข้านะครับกลายเป็นปืนกายภาพเนี่ย ปืนธาตุเนี่ยเน่าไปเลย อย่างต่อไปคือเรื่องของการที่เราต้องหาตัว Stack เอส เอ็น เจ็ดร้อย เนี่ยจะเป็นปัญหาของสายระเบิดเลยนะครับ เอส เอ็น เจ็ดร้อย เนี่ยต้องยิงมอนให้ตายถึงห้าตัว อ่าถึงมันจะอยู่ สามสิบ วิก็จริง แต่ว่าถ้าเรายิงไม่ตายเลยเนี่ย มันก็ทำให้เราเก็บ stack ไม่ได้ แล้ว damage ก็จะหายไปเท่านึงเลยนะครับ อย่างสุดท้ายคือการเอาใจยากของน้องดีเวียนบางทีเนี่ย น้องไมเดนก็จะเป่าถูกตัวบ้างไม่ถูกตัวบ้าง ค่อนข้างจะ control ยากเลย ในตามคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาคลิปให้ดูนะในตามคลิปเลยเห็นไหมว่าไมเดนเนี่ยเขาไปเป่าอะไรก็ไม่รู้ บางทำให้บางทีก็หัวเสียมากเลยนะครับ ก็จะเห็นนะว่าจริงๆแล้วปืนเนี่ยครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ถ้าเรารับได้และพร้อมจะเล่นก็ขอให้สนุกกับการลองนะครับ และข้อเสียสุดท้ายคือ การที่เรายิงแรงเนี่ยมันเกิดจากการที่เรายิงเป้าเดี่ยว เพราะว่า mod ที่เราใส่เป็น Pinpoint Strike ที่บวก Final Damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรณีที่ปืนเนี่ยกลายเป็นปืน เอ โอ อี แล้วเนี่ยมีการกระจายไปโดน damage บางตัวขึ้นมาจะทำให้ damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราหายไปนะครับ สุดท้ายนี้พี่ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยที่ดูคลิปจนจบนะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามหรือเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ดูทั้งข้อดีและข้อเสียก่อนเอามาไปใช้นะ ถึงจะใส่ตามก็ใช่ว่าจะแรงนะครับ ถ้าเราไปใช้ผิดจังหวะนะ และก่อนจะจากกันเดี๋ยวพี่จะมีคลิป showcase การลงบอสให้นะว่าตัวดีจอเป็นยังไง เราไปดูกันอีกทีนะครับ ไปได้แล้ว บ๊ายบาย